เคสตัวนี้ราคา สามสิบเก้า บาทนะครับ ผมซื้อในช่วง flash sale เนาะลุงเสกซื้อในช่วง flash sale ราคาจริงเขาไม่ถึงร้อยนะ ห้าสิบ กว่าบาทเอง ห้าสิบแปด บาทนะ แต่ว่าช่วง flash sale อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทเนาะเขาลดมานะ สั่งมา สองอันแต่ว่าได้มาอันเดียวนะนะครับ แต่ว่าลุงเสกก็ทำเรื่องคืนสินค้าไปตัวหนึ่งเนาะนี่นะครับ นะนี่ยังไม่ได้แกะใช้เลยเนาะที่ซื้อมาไม่ใช่อะไรหรอกเนาะเพราะว่า iPhone สิบเอ็ด เนี่ย เขาสามารถชาร์จแบบไร้สายได้เนาะนะครับอ่าเราก็เลย ซื้อตัวนี้มาดีกว่าเพราะว่าลุงเสกไม่ค่อย อยากเสียบตรงนี้นะแบบเวลาเสียบไปเรื่อยๆแล้วมันจะถลอกเนาะเนี่ยนะครับเพราะว่ามีตัวนี้มานะครับ เนี่ยนะครับดูดิ ดูนะครับอ่ากล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนาะขออภัยด้วยนะ นี่นะครับ นี่ นี่ นะเดี๋ยวเรามาแกะนะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะกล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ ใช้มือถือเอ่อซัมซุงถ่ายวิดีโอ นะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้มีข้างในนะอันนี้มีฟองน้ำข้างใน เนื้อ ข้างๆนี่จะนิ่มหน่อยแต่ว่าไอ้ข้างหลังนี่จะแข็งๆเนาะลุงเสกชอบตรงนี้มันนะสวยดีนะ ชอบตรงเนี้ยแต่ว่าเขาไม่มีเอ่อ ตัวเลนให้นะนะครับจะเป็นแค่ไอ้นี่เฉยๆนะ เสียดายนะสั่งมาสองอันได้มาอันเดียวแต่ตามคุณภาพสินค้าเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆจะมองเห็นเป็นรอยขีดข่วนเนาะลายแตกงานะต้องเข้าใจว่าราคาถูกๆนะครับมันก็ตามคุณภาพสินค้า ของมันมาจากต่างประเทศเนาะนะครับนี่ อย่าไปซีเรียสมันอะไรมากเนาะอันนี้ลุงเสกซื้อมารีวิวนะนี่ก็จะใช้กับ iPhone นะครับอ่ะอันนี้ขอแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับอ่ะเอาเคสนี้ใส่นะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอแกะอ่ะไอตัวเลนออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับนี่แกะ ใส่เลยเนาะ นี่นะครับ มันก็ จะดูดีเลยเห็นไหมครับอ่า นี่เวลาเรานี่ก็จะเป็นเห็นโลโก้ใสๆอย่างนี้เป็นโลโก้ Apple อย่างนี้เนาะ นี่นะครับอ่ะ ทีนี้เราก็จะทดสอบดูเนาะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวดูดดูนะครับว่า นี่นะครับ แน่นหนานะ เนี่ย แน่นหนาแน่นหนาดี เนี่ย นี่นะครับแน่นหนาดี เนาะเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ต้องเอามือรองหน่อยเนาะอ่ะ โอเคแน่นหนาเนาะเดี๋ยวเราจะ มาทดสอบชาร์จไวแป๊บหนึ่งเนาะ ชาร์จดูเนาะ นี่ขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เนาะ วางดูนะครับ อันนี้ ลุงเสกได้อันนี้แล้ว ปลั๊กหลวมนะ เมื่อกี้ปลั๊กหลวมนะก็เลยไปเปลี่ยนเอาปลั๊กตัวนี้มาใหม่นะครับอ่ะ นี่ให้ดูใหม่ก่อนเนาะเห็นไหม สวยเนาะนะครับสวยอ่ะเราก็จะเอาตัวนี้มาวางอีกทีหนึ่งนะ ตัวชาร์จธรรมดาเรานี่แหละนะครับวาง อ่าเห็นไหม เนี่ยชาร์จได้เห็นไหม เนาะชาร์จได้เห็นไหมครับโอเคแต่ถ้าอยากเลื่อนให้มันดีๆเราก็สามารถที่จะเลื่อนได้เนาะนี่นะครับ นี่ คุณจะมองเห็นตรงนี้เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมปิดปิดใหม่เนาะ อ่า ตอนเนี้ย เห็นไหมครับชาร์จมันมีปฏิกิริยาการเอ่อตอบสนองช้านิดนึงเนาะนะครับ ไม่เป็นไรเนาะรู้ว่าเฮ้ยมันชาร์จได้อะไรได้เนาะนะครับนี่นะครับแข็งแรงอ่ะ ให้ดูนะครับ ดูนะ ก็ลองไปซื้อมาดูใช้ดูเนาะราคานี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากเอ่อเสียบสายชาร์จตรงตรงก้นมันเนาะเราอยากชาร์จแบบไร้สายก็ดีนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าลุงเสกมีอีกแบบหนึ่งมาให้ดูเนาะอ่ะ นะครับก็ จะรีบทำคลิปให้ให้ดูเนาะถ้าคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ